นี่
ฮะ
ยังไงเนี่ยฮะเราอะ เจ้าชู้แบบนี้กับทุกคนหรือเปล่า
กระหม่อมมีใจเสน่หา ต่อองค์หญิงพระเจ้าค่ะ
เชื่อไม่ได้แล้ว
บุพเพนำพารักการดาคนดีชมพระถูเนื้อที่โปรดพระนีหน่อยนา พี่พูดจริงจังพี่เอ่ยย้ำคำสัญญามีกิ่งกอกไก่กาคำมั่นสัญญา เยื่อใย
กลัวเรื่องลมลมเมื่อทำให้ลองลวนเลเบื่อคำเรียกโยเย พระเอกลิเก หลายใจ ทุกคำสัญญา ที่พูดมาก็หายไปไกลแล้วพี่มาขอฝากใจ แล้วก็ลาไกลไปจากกัน
แม่นิ่มอนงแม่ชมยงนงเยาบอกเลิฟอยู่รู้เพียงเจ้า
เชื่อไม่ได้แล้ว
ฟังพี่เว้า ตาหวาน
มาบอก love you จะต้องรักหนู ไปนานๆรักจริงแล้วก็ มาขอกันอย่าให้เจ็บจันต้องช้ำใจ
สาวอื่นไม่แคร์รักก็แค
พระเอก่เมืองชาละวันเจ้าชู้
เพียงคุณ สุขสบายได้ร่วมบุญใช้นามสกุลชิดไกล ขอจูบหน่อยนะ
โอ้ยคนบ้าช่างหน้าไม่อาย
พี่ได้จูบไม่เปลี่ยนใจ ไม่คิดรักใครนอกจากคุณ
เจ้าชู้แบบเนี้ยจะเชื่อได้ไงเนี่ยฮะ
ก็จริงใจอยู่นะ หน้าแบบนี้
เชื่อไม่ได้แล้ว ขอถ่ายรูปหน่อยอ่ะ
ได้ครับ
ท่านผู้ชมครับ
อ๋อ
สตรีใกล้ชายหนุ่ม ก็เหมือนน้ำตาลใกล้มดครับใครจะเรา
หล่อไหมฮะ
ขอบคุณนะคะ
<laughs> ขอบคุณครับ เต้นกันหน่อยไหมพระเจ้าค่ะ ช่วงนี้
เดินจะไม่ไหวแล้ว
บทบาทการแสดงของพระเอกน้องบีพรชัยครับกับน้องเนยอนงนาถ
ชุดมันแน่นแล้ว ถ้าได้เดินควงแล้วมีหลวงเจ้าพี่บีจะเฝ้า เอาใจ
จริงเหรอ
ไปไหนพี่ก็ไปด้วยขึ้นเขาลงห้วยพี่ก็จะไป สัญญาและพี่ไม่นายนี้
สัญญาพี่ไม่นายนี้
สัญญาพี่ไม่นายนี้
พระเอกน้องบี ไม่มี หลอกใค
จริงหรือเปล่า อ่ะโชว์สเต็ปในแล้ว
ชมการไล่ลำจากน้องบีพรชัยครับพระเอกแห่งเมืองพิจิตร
ถ้าพี่รักจริงไม่ทิ้งขว้างจะอยู่เคียงข้างไม่ห่างกันไหน หากแม้น้องยอมเป็นคู่ไอเรื่องเจ้าชู้พี่เลิกได้ไหม
ทำไม ไม่เคยอ่ะ
หัวใจมันช่างสับสน
หัวใจก็เริ่มสับสน
กลัวจะลงกลเพราะคนหลายใจ
โชว์
ไอเต้นท่านี้ใช่ไหมที่สาวๆหลงอะฮะ
นี่แหละครับลีลาพระเอกแห่งเมืองแห่งชาละวันจังหวัดพิจิตรครับ มาเจอสาวสวยจากเมืองสิงห์ น้องเนยครับ
มารวมร้องรำทำหน้าที่พระเอกน้องบีไม่ห่าง ไกล
จริงหรือเปล่าฮะ
หากแม้และได้น้องเคียงข้างและพี่บีไม่ห่างจางหายไม่ทำให้เนยผิดหวัง
ไม่ทำให้เนยผิดหวัง
ไม่ทำให้เนยผิดหวัง
เรี่ยวแรงกำลังบียัง
เชื่อไม่ได้เลย
ไหว ไฟ
อะ
เต้นท่าพี่ดิ
พระเอกลิเกหน้าตาซื่อส่วนมากชอบดื้อแถมมือวาย
มา
เป็นอย่างนี้ล่ะ พอเบื่อก็ทิ้งกอยเอาไม่รู้ไปเฝ้าสาวๆที่ไหน
กูรู้
นานไปก็ทำเฉ
มึงอยู่
ย
ไปก็ไม่มาห
เฉย
ๆปล่อยให้น้องเนยน้ำตาตกใน
า
อ่ะ ไอ้อ้วน
ๆมาร่วมร้องรำทำหน้าที่พระเอกน้องบีไม่ห่าง ไกล
จริงหรือเปล่าฮะ
กับพระเอกเสียงดีบีพรชัย
แม้ได้น้องเคียงข้างแล้วพี่พีไม่ห่างจางหายไม่ทำให้เนยผิดหวัง
ไม่ทำให้เนยผิดหวัง
ไม่ทำให้เนยผิดหวัง
เรี่ยวแรงกำลังบียัง
เคียงคู่มากับ
ไหว ไฟ
นางเอกเสียงปีมอนครับ
พระเอกลิเกหน้าตาซื่อส่วนมากชอบดื้อแถมมือวายไม่ต้องมายุ่งเลย
แต่
พอเบื่อก็ทิ้งกอยเอาไม่รู้ไปเฝ้าสาวๆที่ไหนนานไปก็ไม่มาหา
นานไปก็ไม่มาหา
ไปแล้วก็ไม่มาหา
ปล่อยให้น้องยา น้ำตาตกใน
ขอจูบนางเอกสิงห์บุรีหน่อยได้ไหมฮะ
เดี๋ยวเป็นปลาช่อนนะ ความรักเราไม่รู้ว่ามันจะเป็นเช่นไร แต่ตอนนี้เธอต้องพาเราไปหาเสด็จพี่เทพเทพินก่อนนะ
ถ้าเป็นเช่นนั้นประเดี๋ยวจะพบค่ำเชิญองค์หญิงเสด็จต่อนะพระเจ้าค่ะ
เดินไม่รอนะคะองค์หญิง
เอ้าไปไหนมาเนี่ยฮะ
เดินตามมาข้างหลังไม่ทัน
ท่านผู้ชมครับ